ค่ะ เรียนท่านผู้บริหารนะคะ รองผู้อำนวยการ และสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะ ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาทิชาสิริอามาตย์นะคะ ชื่อเล่นชื่อตั๊กค่ะ จบปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาคณิตศาสตร์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ จบประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู หนูเริ่มสั่นเพราะหนูไม่ชอบไหม ค่ะ ประกาศนียบัตรบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามค่ะ จบการศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิจัยและประเมินผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และจบครุศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสาขาวิชาบริหารการศึกษาค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอฝากเนื้อฝากตัวกับคณะครูและผู้บริหารทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ